เดี๋ยวมาถัก ตัวดอกนะคะ ตัวดอกเนี่ย จะถัก ตัวกระเป๋าเนาะ ตัวกระเป๋าเราจะใช้สองเส้นควบใช่ไหมคะ ส่วนตัวดอกอะเราจะใช้ ไหมแค่เส้นเดียว เพราะว่าถ้ามันใช้สองเส้น ดอกมันก็จะดูแบบ หยาบๆนะคะ มันจะใหญ่ไป แล้วก็มันดูหยาบไปนะคะ ก็ใช้ไหมห้าพายนะคะ เส้นเดียว เข็ม หนึ่งจุดหก หัวเข็มนะคะ ขนาด หนึ่งจุดหก เราก็จะพันนิ้วนะ หรือเรียกว่าเมจิกลิงนะคะ เพื่อที่จะให้ มันลูดได้นะคะ ใส่เข็มนะคะ แล้วก็ควักเข้ามานะ ถักโซ่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสาม แล้วก็ ควักไหมผ่านห่วงนะคะ แล้วก็ควักผ่านทีละสองเส้นนะ สองเส้นแบบนี้นะคะ จนหมดเลย ทำทั้งหมดสามหลักนะคะ พันหัวเข็มสามครั้งนะ ทำสามหลัก แล้วก็ปิดด้วยโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ X นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะทำทั้งหมดห้ากลีบนะ จบนะคะ X แล้วก็โซ่หนึ่งพอได้ห้ากลีบแล้วนะ แล้วก็ตัด ตัดเสร็จนะ พลิกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ หางไหมตัวนี้เราก็ลูดนะคะ เพื่อที่จะให้ รูมันแคบลงนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ ผูก พอผูกเสร็จเนาะ เราก็จะมาไว้ฝั่งนี้ เส้นเดียว เพราะว่าเราจะใช้วิธีการไปผูก เสร็จแล้วดอกมันไม่สวย เราก็ มาหนีบนะคะ แบบนี้นะ เราก็ถักไป ให้ได้ตามจำนวนนะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ คราวนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบว่ากลีบมันยาวไป ตอนนี้เราจะใช้วิธีการพันหัวเข็มสองครั้ง ก็คือ อันนี้เราจะพันสามใช่ไหม เป็นพอสามคอนี้ก็จะเป็น สอง ใช้แค่สอง ก็คือสามารถลดได้นะคะ ถ้าพันหัวเข็มสองครั้งตรงนี้เราจะใช้แค่โซ่สี่ ปิดสี่นะคะ เปิดสี่ ปิดสี่นะคะ เพราะว่า ความยาวของตัวหลักอ่ะ มันใช้ประมาณโซ่สี่นะ ถ้าเกิดพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แต่ถ้าหนีบก็งานมันก็จะสวยขึ้นนะ อันนี้เรามาเทียบกันนี่ เทียบกันดู ใครสนใจอุปกรณ์ก็ ทักมาสอบถามได้นะคะ อาจจะส่งของช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าอืมทำงานนะคะ อาจจะต้องรอเวลาเลิกงานตอนค่ำๆนิดนึงนะคะ จะส่งของช้านิดนึงนะคะ